นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจใช้เป็นหลักฐานติดตามจับผู้ก่อเหตุนะคะ ผู้ก่อเหตุเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับส่งผ่านแอปพลิเคชันแห่งหนึ่งก่อเหตุลักทรัพย์นักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียที่ได้เรียกใช้บริการบริเวณถนนมหาราชแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ 13 ธันวาคม พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุก็คือการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันแห่งหนึ่งไปรับนักท่องเที่ยวที่กดใช้บริการตามปกติค่ะ แต่พอไปถึงพบนักท่องเที่ยวยืนนับเงินอยู่บริเวณจุดนัดหมายก็เกิดความโลภขับรถเลยจุดนัดหมายไปแล้วก็กดยกเลิกให้บริการบนแอปพลิเคชัน วางแผนนำหน้ากากอนามัยไปปิดแผ่นป้ายทะเบียนเอาไว้ เมื่อนักท่องเที่ยวกดหาคนให้บริการคนอื่นๆก็ทำทีเข้าไปแสดงตัวว่าเป็นคนให้บริการและรับนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวขึ้นรถนะคะ แต่ว่าก่อนขึ้นรถก็ได้ออกอุบายให้นักท่องเที่ยวนำกระเป๋าสะพายมาไว้ที่บริเวณที่พักเท้าด้านหน้าค่ะอ้างว่าจะถูกวิ่งราวทรัพย์ได้เมื่อนักท่องเที่ยวหลงเชื่อก็เลยขับรถออกไปเพื่อไปส่งนักท่องเที่ยวที่วัดสระเกตอยู่บริเวณถนนราชดำเนินนะคะ แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุขับวนไม่ไปส่งถึงที่หมายก่อนจะฉวยโอกาสฉกเอาเงินสดในกระเป๋านักท่องเที่ยวไปเป็นจำนวน 15,000 บาท จากนั้นถึงจะวนพากลับมาส่งที่เดิมอ้างว่าตกลงแล้วมารับผิดคน ข้อมูลการสอบสวนของตำรวจนั้นก็ยังพบด้วยนะคะว่าการเกิดเหตุดังกล่าวนี้ผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ไปเปลี่ยนรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่บ้านเพื่อนเนื่องจากว่ายืมรถเพื่อนมาใช้ก่อเหตุแล้วก็มีการสับเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งที่เป็นรถของตัวเองขับออกมาแทน มีการแขวนตุ๊กตาไว้ปิดหมายเลขทะเบียนนะคะเพื่อเลี่ยงการจับกุมค่ะ
คนขับเนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวยืนอยู่แล้วกำลังฟักเงินแล้วก็เอาเงินใส่กระเป๋า พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็ไปจอดรถข้างๆก่อน แต่เขาไม่เข้ามานะแล้วเขาก็เอาป้ายมาปิดป้ายทะเบียนเขา แม่มาปิดป้ายทะเบียนเขาพอปิดเสร็จสักพักหนึ่งนักท่องเที่ยวรอนานก็เลยยกเลิกแล้วก็เรียกรถคันใหม่ พอเรียกคันใหม่เสร็จคันนี้เขาก็ มารับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะพาไปวัดสระเกศระหว่างทางที่ขับไปเนี่ย เขาก็บอกว่าการสะพายกระเป๋าเนี่ยมันจะอาจจะเกิดอันตรายหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เอากระเป๋านักท่องเที่ยวมาไว้ข้างหน้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับก็เอาไว้ข้างหน้าระหว่างขับก็ใช้มือหนึ่งขับอีกมือหนึ่งก็ล้วงเพราะเขาเห็นแล้วว่า กระเป๋าตังอยู่ข้างหน้าเขาก็ล้วง แล้วก็หยิบตังไป พอหยิบตังไปเสร็จจนเรียบร้อยเขาก็พานักท่องเที่ยวมาจอดที่เดิม แล้วก็บอกว่าเนี่ยผิดคันนะครับแล้วเขาก็ไป ฝรั่งมารู้ที่หลังก็มาแจ้งความ
จากเกิดเหตุทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.พระราชวังก็มีการสะกดรอยตามจนพบรถต้องสงสัย เป็นการขายรถจักรยานยนต์และผู้ขับขี่ที่มีรูปพรรณสันฐานคล้ายกับวันที่เกิดเหตุนะคะไปจอดอยู่บนถนนท้ายวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็เลยออกอุบายว่าให้ทางฝ่ายจราจรเข้าจับตามพรบจราจรจงใจปกปิดปิดบังอำพรางแผ่นป้ายทะเบียนรถ มีการเชิญตัวมาเปรียบเทียบปรับที่สน.พระราชวังก่อนที่จะซ้อนแผนจับ ทราบชื่อคือนายบรรพตอายุ 29 ปีนะคะให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุลักทรัพย์ชาวต่างชาติจริงอ้างว่าก่อเหตุเป็นครั้งแรกส่วนเงินที่ได้มาก็นำไปแทงสนุกค่ะ
พอดีผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำครับผมเห็นผมก็เลยหน้ามืดนะครับ
อืม เสียเงินเยอะ
ใช่ครับ
อยากได้เงิน
ใช่ครับ
ก็เลยเรา ทำอุบายว่ายกเลิกอย่างนี้ใช่ไหมเราไปรับใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเรารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งนะครับ
ถูกครับ
แล้วเราเอาเงินไปทำอะไรอะครับเรา ถึงได้ต้องการเงินตรงนั้นนะ
ไปเล่นสนุกครับ
เบื้องต้นทางตำรวจก็แจ้งข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาทนอกจากนี้นะคะยังพบว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติถูกดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์และข้อหาอื่นๆมาแล้ว 2 คดีค่ะ